เวลาสามสองหนึ่งไปหนึ่งนาทีครึ่งไป อะไรอะไรอะไร
พึมพ
พึมพำหนึ่งคะแนนค่ะไปค่ะเฮ้ยไปค่ะ ต่อค่ะคำพยางค์เดียวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ำตระอะไร
ไม่ใกล้เคียงใกล้เคียง
ตรัง
ตั้งถูกต้อง
เฮ้ยเร็วมาก
ไปค่ะไปค่ะ
อย่าว่าเอาจริง
อะไรอะไร
หลงเป้า
อะไรนะ
หลงเปาอ๋อหลงเป้าใช่
หลงเปาหลงเปาถูกต้องค่ะเหลืออีกหนึ่งนาทีห้าวินาทีไปไป
โคราช
โคราชถูกต้องเฮ้ยง่ายว่ะเร็วเร็วเร็ว
อุ้ยทำไมง่ายจังเลยอ่ะ
คือมันได้สไปเดอร์แมน
เฮ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่ค่ะเอาใช่ไหม
ใช่
ถูกไหมถูกไหมอ่ะอ่ะอ่ะคำนี้ค่ะคำนี้ค่ะ
อ่า
เต้นเต้นเต้นเออ
ดูเขาเลยไป
ถูกต้องค่ะ ไปค่ะคำต่อมาค่ะ
พีวัสุ
ไม่ยังไม่ถูกยังไม่ถูกมีคำหน้า
พี่วัสุ
ถูกต้องค่ะ
อ่า
เก่งมาก
พี่วัอะไรเต็ม
เก่งมาก
จิกจิน
ถูกต้องค่ะ เร็วเร็ว
ผมว่าต้องทำเป็นเล่นไม่ไม่ได้เลยนะร้อน
เวลาขึ้น stage
อ่ะอ่ะอ่ะ
อาฮูลู
ถูกต้อง
นี่ครับแจ๋วแล้ว
อะไรสิบห้าวินาทีค่ะ
ไฮโนต
เอ้ย
อะไร
อะไรคะ
คำข้างหน้า
คอปเปอร์ไฮโนต
ไม่ใช่ สมมติคุณเป็นอะไรคุณแบบ
เมโลโค
ไม่ไม่ไม่ห้าสี่
อะไรอ่ะ
สาม
อะไรอ่ะ
สองหนึ่งหมดเวลา
เมไทโนตอ๋อ
ค่ะเฉลยเมื่อกี้คือเมไทโน
ไม่อยากครับเขาก็ต้องนั่งทำ
มีคำอีกเยอะ ตอนนี้ทีม
ไม่ได้ยินเลยฮะ
โอ้อะไรนะอุ้ยนักแสดงเก่งนะ
ไม่ได้ยินเพลงเลย
เฮ้ยได้นะ ใครใครก็เออจ้างได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเก่ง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 เออ
ครับ เอ๊ะ
มีปัญหาก็คือเรื่องของเสียงแต่ไม่เป็นไร เธอยังสามารถทำคะแนนไปได้ ทีมได้ไป9คำ9คะแนนคอปเปอร์
เก่งมากครับคะแนนทุกคน
ขิงทีว่าหนูจะได้เท่าไหร่
สิบครับ
เพื่อนร่วมห้องคิดว่าเท่าไหร่
แต่ว่าต้องต้องบอกว่าเอาจริงเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับเกม
ไข่ดาวไงไข่ดาว
ไม่เคยได้เลย ไม่เคยชนะเลย แต่ว่าวันนี้อาจจะเป็นวันแรกที่ชนะครับ
ในในคลาสของพี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าพร้อมแล้วใส่หูฟังค่ะนี
จะได้ยินชัดหน่อยนะ
่ อ่ะ ขออนุญาตสลับที่ด้วยนะคะ ขออนุญาตสลับที่คอปเปอร์สลับที่กันเออ
มาครับผมมาผมเล่นเป็นนักเรียนม .6 ครับ
เป็นไงเพลงเพลงดีไหมเพลงดีไหมโอ้โหเพลงเพลงแบบเพลงกันแจ๋วเออ แต่เราเต้นไม่เหมือนกันนะเธอนะ เอาเป็นว่าเรามีนาทีครึ่งเท่ากัน หากพร้อมแล้วรอบนี้เป็นของคอปเปอร์สามสองหนึ่งไปค่ะคำแรกค่ะ
ดาว TikTok
เฮ้ยหนึ่งคะแนนไปค่ะเชิญค่ะ ได้ค่ะผ่านค่ะ อะไรคะ
กินข้าว
ไม่ไม่กินไม่กิน เร็ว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 
พูดได้เลยตอนนี้ไม่ได้ยินเลยเสียงเพลง
อ้า
ที่เราชอบไปกินอ่ะ
อะไร
มีเย็น
อะ
ก่อนหน้ามี
มันมี
บะหมี่เย็น
ถูกต้อง
ข้าวผัดคุณ
ข้าวผัด
ข้าวผัดคุณรสชาติเป็นไง ข้าวผัดคุณรสชาติเป็นยังไง
ดังมาก
ข้าวผัดคุณรสชาติเป็นยังไง
ข้าวผัดจืดชืด
ตื่นเชื่อถูกต้องค่ะ เฮ้ยเก่งมากว่ะ เฮ้ยเก่งมาก เด็กเก่งมาก
โคราชมี PEEMWASU แล้วไปทำอะไร
ไหว้
ไหว้อะไร
ไหว้พระ
ไม่ไหว้อะไร
ว่ายน้ำ
บ้านตัวเองแท้ๆไหว้อะไร
พูดคำนั้นออกมาพูดคำนั้น
ย่าโม
อะไร น้ำพุ
เดี๋ยว
ย่าโมย่าโม
ยาโค
ถูกต้องถูกต้อง
เออ คุณคุณเวอร์ชันที่แบบว่ามีเกี้ยวๆลงมา
ใส่กลาง
ผมยาวๆ พี่เดชพี่เดชอ่ะพี่เดช
ไม่ดีสิ
พี่เดชพี่เดช
พี่เดช
เออ
ใช่ไหมของ
ก็ผมก็ผมเป็นคนอะไร คนใต้คนใต้จริงใจ คนใต้จริงใจคนใต้
คนใต้
เออ
สิบห้าวิค่ะสิบห้าวิค่ะ
คุณเปิดได้ผมอะที่คุณเปิดได้ผมอะ
ไม่ดี
ที่การ์ดทอง
ร่างทอง
เออไม่ทองทอง
การ์ดทอง การ์ดการ์ดทอง
ไม่ใช่
การทอง
เออ
ถูกโห
โอ้โหยากว่ะภูมิภูมิใจภูมิใจ
ต่อต่อต่ออีกห้า สี
ภูมิ่ใจ
สามสอง
เฮ้ยตอบตอบแล้วตอบแล้วภูมิใจ
หนึ่งหมดเวลา
โอ้ย
คอปเปอร์ได้ไปแปดคำแปดคะแนน
ผมชนะครับ
แปดคะแนนเก้าคะแนน
ผมชนะนะ
อยากบอกอะไรกับ เอ่อ เอ่อเพื่อนๆที่ spoil ไหม
บอกว่าเพื่อนๆทำไมดูรักคอปเปอร์มากกว่าเรา ไม่เหรอ
โอเค สลับกับที่ค่ะคลาสของเราตอนนี้ขออนุญาตสรุปคะแนนก่อนนะคะ นักเรียนคะตอนนี้เกมแรกของเราคลาสแรกของเรา ทีมนำไปหนึ่งต่อศูนย์คะแนน
อ่ะ
ชอบชอบชอบเนาะเพื่อนเพื่อนในคลาสของทุกคนสนุก
ถ้าเป็นคอปเปอร์ชนะจะดังกว่านี้เมื่อกี้
ไม่ไม่ได้
คิดว่าวันนี้เราจะตามตื้นได้ไหมในเกมต่อไป
ต้องถามเขาเห็นไหม
ได้ครับ เพราะว่าเอาจริงเมื่อกี้เขาเรียกว่า
อ่า
อ่า น้ำจิ้มเขาเรียกอะไร
น้ำจิ้มนี่ซอส
อันนี้เตรียมมุกมุกเตรียมเหรอ
ไม่ฮะนี่มุกสด
ไม่เกี่ยวแล้วสดๆเลยอะ
อ่าน้ำจิ้มเรียกว่าซอสก็ถูกเนาะอ่ะเอาล่ะค่ะแฟนๆค่ะ.